ทนายเดชากิติวิทยานันท์ปกติก็โดนทัวร์ลงเป็นปกติธุระอยู่แล้วจากจุดยืนเลือกข้างทนายตั้มแต่สถานการณ์ล่าสุดกลับเลวร้ายกว่าเดิมทัวร์ลงเพจทนายคลายทุกข์จนแทบลุกเป็นไฟเมื่อวันพ่อ 5 ธันวาคมเพราะดันไปหาเรื่องเองไปโพสต์ล่อแหลมถึงพ่อจนคนจำนวนมากไม่พอใจมองว่ามีเจตนาไม่ดีดูยังไงก็เหมือนแซะสถาบันโดนกระหน่ำด่าจนทนายเดชาต้องลบโพสต์เจ้าปัญหาทิ้งแล้วก็ไลฟ์สดด่าคนที่มาทัวร์ลงด้วยถ้อยคำหยาบคายอย่างจันไรไอ้ควายทั้งสาปแช่งให้ตกนรกออกอาการสติแตกออกปากหยาบคายเช่นนี้ตรงตามที่บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วตอบกลับทนายบางคนที่มาแซะก่อนโดยนิยามให้เป็นอินฟลูปากหมา แค่คำนี้คำเดียวบิ๊กเต่าก็สอบผ่านฉลุยเป็นอินฟลูตำรวจตามนโยบายผบ.ตร.ทันที ปฏิกิริยาตอบกลับแบบไม่เกรงใจบอกให้รู้ว่าในสายตาบิ๊กเต่าคนอย่างทนายเดชาไม่มีราคาเอาเสียเลย คำนิยามจากบิ๊กเต่านับว่าเข้ากันเป๊ะกับสถานการณ์ล่าสุดของทนายเดชาที่ดันมาโพสต์แซะพ่อทั้งเสียศูนย์ด่ากราดคนอย่างหยาบคาย การที่ทนายเดชาแกว่งปากใส่บิ๊กเต่าก่อนโดยเตือนให้ระวังติดคุกเพราะการแถลงข่าวบ่อยถือเป็นคำพูดที่ไม่เข้าท่าเพราะสื่อจะรู้อยู่แล้วตำรวจบิ๊กในสอบสวนกลางล้วนแต่ให้สัมภาษณ์อย่างระมัดระวังสุดขีดไม่เคยหลุดข้อมูลเชิงลึกให้เสียรูปคดีนักข่าวล่อหลอกถามเท่าไหร่ก็รู้ทันหมดไม่ว่าจะบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบชก.บิ๊กหมูพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผบชก.พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้การกองปราบและก็ตัวบิ๊กเต่าเองล้วนแต่รู้วิธีการให้ข่าวว่าแค่ไหนคือพอดีคนละแนวกับทนายเดชาต่อให้รู้น้อยก็พูดเหมือนรู้มากอย่างพูดว่าทนายตั้มจะใช้ทีมทนายของบิ๊กโจ๊กก็ถูกทางทีมทนายของบิ๊กโจ๊กปฏิเสธหน้าแหก เคยบอกว่าตำรวจสอบสวนกลางไม่ออกหมายจับเจ๊พัดคดีตบทรัพย์เจ๊พัดจะได้ลอยกระทงแต่สุดท้ายตำรวจก็ออกหมายจับเจ๊พัดในวันลอยกระทงช่างกล้าพูดว่าสื่อไม่สามารถเจาะข่าวทางลึกของตำรวจได้ทั้งที่สื่อสามารถขุดคุ้ยข้อมูลลึกของทนายตั้มแบบรายวันนำเสนอกันเป็นเดือนแล้ว ขณะที่ตำรวจ CIB กำลังเป็นขาขึ้นเป็นขวัญใจประชาชนคนที่กระแสตกสวนทางตำรวจก็มีแต่ทนายเดชานี่แหละยอดไลค์ทุกวันนี้ไม่ได้สัมพันธ์กับผู้ติดตามเป็นล้านๆคนเลย ไหนยังเป็นทนายคนแรกที่ประชาชนไม่เกรงใจคอมเมนต์แจกคอควายกันเป็นร้อยๆคอควายทั้งช่อง 8 และช่องอมรินทร์ ขอแค่เห็นข่าวของทนายเดชาออกจอคอควายก็พรั่งพรูออกมาโดยอัตโนมัติกลายเป็นเจ้าพ่อคอควายไปเรียบร้อยแล้ว สะท้อนเครดิตความน่าเชื่อถือของทนายเดชาเองว่ากำลังดำดิ่งเจ้าตัวควรจะรู้ตัวได้แล้วไม่ใช่แค่เป็นแชมป์คอควายเท่านั้นมีรายงานข่าวจากสภาทนายความแห่งประเทศไทยระบุว่าทนายเดชามีคดีถูกร้องเรียนมรรยาททนายความจำนวนมากครองแชมป์การถูกร้องเรียนทิ้งห่างคนอื่นๆแบบไม่เห็นฝุ่นถือเป็นทนายเหนือทนายของจริง สาเหตุที่ทนายเดชาโดนคนร้องเรียนมากขนาดนี้ ส่วนหนึ่งมาจากการไลฟ์สดแซะคนโน้นคนนี้แบบไม่มีหูรูด อีกส่วนก็มาจากวิธีการว่าความในศาลซึ่งใช้แนวก้าวร้าวจนคนที่ถูกกระทำสุดจะให้อภัย รายหนึ่งที่ประกาศเอาคืนทนายเดชาแบบสุดซอย ก็คือนักธุรกิจสาว ลูกความของทนายนิด้าที่เพิ่งชนะคดีทนายเดชา เป็นข่าวกระหึ่มเมื่อเร็วๆนี้นั่นเอง เธอร้องเรียนสภาทนายความถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในศาลของทนายเดชา ปรากฏว่าถูกทนายเดชาชิงฟ้องทันที กล่าวหาว่าแจ้งความเท็จ ผลก็คือศาลยกฟ้องไปเรียบร้อย ที่น่าอนาจใจ สภาทนายความจนบัดนี้ก็ยังไม่เริ่มไต่สวนเลย ทั้งที่คดีในศาลของคู่กรณี สู้กันจนจบไปแล้ว สิ่งที่นักธุรกิจสาวรายนี้นำมาเบิกความในศาลระบุว่าเธอถูกซักค้านยัดเยียดให้เป็นกะหรี่ดื้อๆพอออกจากห้องพิจารณามาเจอกันที่ลานจอดรถ ก็ยังมีพูดจาท้าต่อย ทั้งที่เธอเป็นผู้หญิง และยังขับรถพุ่งเฉียดจนตกใจด้วย มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนำไปเปิดยืนยันในศาลจนเธอและทนายนิด้าเป็นฝ่ายชนะคดี ฉีกหน้ากล้อของทนายเดชายับเยิน